บายบาย
บ๊ายบายก่อน
อ่า
บ๊ายบายนะคะ
อ้าวคือถอยหลังมาดิว่าย
เจอกันใหม่นะคะนี่ค่ะพ่อเปาแม่ออฟก็เดิน
ไม่ไปถอยหลัง
อ่านี่นะคะไปแล้วนะคะ
ทาง กลับ ไปแล้วนะคะเดี๋ยว
อ้าวคันต่อไป
อ่าขั้นต่อไป
เราก็ จะไป
อันต่อไป
ขั้นต่อไปก็เราก็เคลียร์งานเรียบร้อยแล้วเนาะ
ยัง
อ้าวขึ้น
อ่า
เคลียร์งานเรียบร้อยแล้วก็จะไปแล้วนี่
อ้าวนะคะเคลียร์งานแล้วเหรอ
ไหนรถ
เพราะเราจะปิดแล้วนะครับอีกเวลาห้านาทีเราจะปิดสถานที่
ปิดสถานที่แล้วเนาะ นี่นะคะ ไปแล้วนะคะพ่อเปาแม่ออฟก็ไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็
เป็นที่ส่วนบุคคลนะอีกห้านาทีอย่างละยาย
อะเอาแม่มันกิน
เดี๋ยวเราก็จะ เหมือนกันนะคะมีลุงจิมนะ
สงสัยจะเจอฝนแน่เลยกิน
สองสาวมาเล่าเรื่องหน่อยจะกลับจะมาอีกตอนไหน
ก็มาตอนไหนแม่มันถินก็ยังไม่รู้จะมาตอนไหนลุงยังมี่มาวันไหนหนูก็มาวันนั้นแหละ
ไม่มา
ฮะ
ยังไปอยู่นู่นแหละ standby เลยโอเค
เหรอ
ก็ถ้ามีรถก็มานะคะไม่ใช่ว่าจะไม่มานะคะ
อืมยังตอนนี้ยังไม่พร้อม
อืมมีรถ ใช่
ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะคะ
ต้องไปให้กำลังใจลุงกับป้าอยู่นู่น
ให้กำลังใจลุงกับป้าอยู่ก่อนเพราะว่าลุงป้าก็อยู่ทางโน้นก่อนเราก็
ใช่ ใช่ ใช่เราก็ต้องตามไปทีหลัง
เที่ยวไปเที่ยวมา
เราคือทัพที่หลัง
ถ้ามีรถเนาะ
ครับทีหลัง
ไปมาแน่นอนค่ะไม่ทิ้งเพราะว่าเสื้อผ้าเราก็จะไม่เอาไปนะคะเราก็จะเอาไว้ที่นี่
การ การเดินทางนะฮะ
อ่าไป
เพราะว่ามีบ้านแล้ว
เสื้อผ้าเราก็ยังอยู่โน่นอยู่นี่เราก็ต้องเที่ยวไปเที่ยวมาเหมือนเดิมจ้า
อืม ข้าวสารก็ยังมีอยู่
ชีวิตคือการเดินทางนะฮะไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะ
ก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะยังอยู่ที่นี่ ลุงไปเราก็อยู่นี่เฝ้าก่อนแล้วก็กลับไปนะคะเพราะว่าเดินไปไปเที่ยวไปเที่ยวมานะคะไม่ใช่ว่าจะมาอยู่ประจำนะคะเนาะ
เราอาจจะคิดว่าเราจะไปอยู่ตรงโน้นตรงนี้ สองวันสามวันห้าวันหกวันเดือนหนึ่งหรือตลอด
อ่าเก็บของขึ้นรถแล้วไป
เก็บข้าวของนะคะไปไปไปเรียบร้อย
อ้าวอยู่ไหนอ่ะ
ความไม่แน่แท้แทรกมาเข้าอยู่ตรงกลาง
เอากระเป๋าก่อนเอ้า
โอ้ยไม่มีเพื่อนหยอกแล้วไปอีกแล้ว
เดี๋ยวก็ให้แม่ฮันนี่เอาไปทำให้อะไรกินเลยเด้อ
ก็ไปหยอกกันอยู่ที่กกอก
อ่า อ่าฝาก
ขอน้ำไปกินหน่อยเด้อสองขวดนี่
ฝากบ้านหน่อยเด้อ
ฝากฝากฝากแล้วหมดแล้วนะนี่อ่าป้ายนี่ค่ะแค่นี้
อ่า เอาเลยเอาเลย ครับครับผมครับผม
เรียบร้อย
หาเห็ดรอเด้อ
ข้าวก็มี
หาเห็ดรอเด้อ
หาเห็ดรอเลยบอก
อ่าหาเห็ดรอเลย
เอ อไปนี่ก็จะขึ้นเขาแล้วถ้าเห็ดออก
ไป
ไปด้วยเด้อ
ต่อไปก็
<laughs> ไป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 
เหลือแต่ผมกับยายฮันนี่
ใครจะไม่ให้ไป
ซึ่งรอ รอทางทบนมา
ไปนะฮะ
เดินทางไปกับเสื้อพาไปนะคะตอนนี้
ทบนมาเราก็จะ ทบนมาเราก็จะ
เอาไว้ใครเลย เสือ
เก็บของ ทั้ง
ไม่ไม่
ให้มันเรียบร้อยนะ เอฟ ซี นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งยังไม่ได้เก็บเลย
ขอบคุณสำหรับการ ช่วยดูโฆษณาให้ในแต่ละคลิปด้วยนะครับ
แม่เทนะขังไว้
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไม่ได้ไปแล้วไปรับนะคะเดี๋ยวจะกลับมาใหม่ค่ะ
ถูกต้องครับผม
เพราะว่ามามาตรงนี้
ครับ
มันก็คงจะ เท่าเอวแล้วเนาะเพราะเพราะว่าเราไปเรามาตอนนั้นเท่านี้เท่าเข่าแล้วตอนนี้
อืม เออ ไม่ที่หนึ่งก็เลยไปสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆ
สูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนที่ที่เรามาก็จะเท่าเอวนะคะจะจะเท่าค่ะ นี่เราก็จะได้ขุด <laughs> เพราะว่าเราขุดไปแล้วหนึ่งไร่เนาะของลุงขุดไม่นาน <laughs> ก็เตียนหมดเลยนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียม
เดี๋ยว
เก็บข้าวของสัมภาระเรียบร้อยเด้อ
พาไปเอาเสื้อผ้าที่ห้องหน่อยนะ
เอาทุกอย่างแล้วเนาะเราไม่ลืมอะไรนะมัน ไม่อยากจะเที่ยวไปเที่ยวมานะ ไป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  นี่นะคะคลิปนี้ก็เตรียมขึ้นรถแล้วนะคะ ไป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 
นี่ก็โอเคไว้
ขึ้นรถก่อนขึ้นรถก่อน อืมนะคะยังไม่ลงนะคะยังไม่ยังไม่ได้สามนาทีอยู่ อ้าว ไปกับรถใครเนาะไปกับหนุ่มหล่อนะคะ
ซื้อพาไปหนุ่มรอเสือ
หนุ่มหล่อก็จะพาไปที่พักไปเก็บข้าวของเสื้อผ้าก่อนแล้วก็เดินทางไปเรื่อยๆนะไปทำคลิปไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ว่าจะถึงบ้านนะคะไม่รู้อย่าเพิ่งถามนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าไม่รู้จะถึงเวลาตอนไหนนะคะตอนไหนก็ตอนนั้นนะคะ เดินทางแล้วค่ะวันนี้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะสองสาวหนึ่งหนุ่มนะคะสาวเหลือน้อยหนุ่มเหลือเยอะนะคะ ไปเดินทางแล้วนะคะ เอฟ ซี จ้า เดี๋ยวลุงจิมก็จะออกเดินทางเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ลุงจิมนะคะแม่ฮันนี่กำลังเก็บข้าวของนะคะเคลียร์นะคะ เราก็จะเดินทางไปก่อน
เฮ้ยเขาไปหาเห็ดมาน่ะ
นึกว่ารางวัลรางวัล
เขาก็จะหากันนี่แหละ
เหรอ อืม
ไปแล้วนะคะ bye bye นะคะแม่ฮันนี่ bye bye <laughs> เดินทางแล้วนะคะ
bye bye
อ้าว bye bye แล้วค่ะ
อย่าดื้อนะ
กลับมากลับมา
ดูแลตัวเองดีๆ
ห้ามดื้อห้ามซนเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอารูปนี้ขึ้นปกก่อนเออสวยสวยสวยมันเป็นภาพที่เห็นสวนยางข้างหลัง อ่ะ bye bye ดูแลตัวเองดีๆนะ อย่าดื้อนะอย่าดื้อนะ <laughs> อย่าดื้อนะ bye bye
ไม่ดื้อไม่ซนค่ะเพราะว่าเหลือน้อยแล้วสาว นี่นะคะไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะเดินทางแล้วนะคะออกเดินทาง
โอ้ลุงจิมมี่คนดูต้องเยอะเนอะ
แกปังทุกคลิปเลย
อืม
ของเสือแปลกมากเลยเมื่อวานปังทุกคลิปวันนี้กริบ
เดี๋ยว
อืม
เออ มันยังไม่จับให้สถายเสถียร
เรากำลังเตรียมย่อๆแล้วนะคะ
มันยังไม่เสถียรไงของเสือยังวิ่งมันยังงงงอยู่ เอ ไอ ยังงงอยู่ เอ ไอ ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะเป็นเด็กกกอกหรือเป็นเด็กโคกหนองนาอะไรเงี้ย เอ ไอ ยังงงอยู่
อืม
ของลุงจิมนี่ เอ ไอ จับได้แล้ว ยายจำแม่นนะ
เดินทางต่อค่ะ เดินทางต่อ
โอ้ยที่ถ่ายลุงโบกมือขึ้นรถลาขึ้นรถเมื่อวานอะเสือถ่ายสี่นาที
อืม
ได้หมื่นสี่
เออ
เอาแค่สี่นาทีไง
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ยังเดินทางกลับที่พักก่อนนะคะ ตอนนี้กลับที่พักที่บ้านเช่านะคะ ยังไม่ได้กลับนะคะ เพราะว่า เก็บข้าวของเพิ่งเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ออกเดินทางมานะคะ แม่ออฟพ่อเปาออกเดินทางก่อนแล้วนะคะ ยุงบ่ มันเข้ามาในรถนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
เออนี่แหละ
เดินทางต่อค่ะ ยังไม่ถึงที่พักนะคะ มันก็ไกลอยู่เนาะจากโคกหนองนามาที่พักเราก็ประมาณ โอ้ยมันใช่หกเจ็ดโลคุณบอกว่าไกลไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็กำลังพากันเดินทางไปที่พักนะคะ ไปหาเก็บข้าวของเสื้อผ้านะคะเผื่อ มีข้าวของอะไรจำเป็นเราก็เอากลับไปก่อนเนาะเพราะว่าตอนที่มา เราก็เอามาเยอะอยู่ เป็นข้าวสารอาหารแห้งก็ยังไม่หมดนะคะ เดินทางไป รำถวายองค์ปู่นะคะ
มีรำให้พี่เสือด้วยเด้อ
ได้ยินว่า อืม นั่นแหละ
รำเอาแรง
รำเอาแรงแม่บุญถินก็จะรำเอาแรงเหมือนกัน เพราะว่าได้หลายได้แปดพันซับแล้วก็จะรำอยู่เหมือนกัน
ลำเลยเหมือนหนูอ่ะ
รำถวายองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ก่อน
หนูก็จะไป
ใช่เ
ที่
ลำ
พราะงั้นเราไม่ได้รำนาน
จะเอามาที่นั่นนะ
ใช่
เราไม่ได้รำนานแล้วเนาะเราก็จะไปรำรำให้ได้หนึ่งหมื่นซับไวๆเลย
อืม เพราะกว่าจะปู่จะมาอยู่
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันคลิปหน้านะคะ
อีกนานไงกว่าที่ปู่จะสร้างที่ต่อ
อย่าลืมนะคะ ทีพีสกินของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยครีมเซรั่มเจลอาบน้ำ หรือว่าจะเป็นซีบัคทอนผัดเบต้ากูแคร์นะคะ ผ่านช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ